ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ KAGONOYA สาขาใหม่ที่เดอะมอลล์งามวงวาน บรรยากาศภายในร้านตกแต่งเรียบง่ายมากเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย พอมาถึงโต๊ะพวกเราก็รีบสั่งอาหารทันทีเลยค่ะ วันนี้พนักงานที่นี่บริการดีมาก แนะนำอาหารเก่งสุดๆ ที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์ซึ่งมีหลากหลายคอร์สให้เลือกรายการเมนูอาหารค่อนข้างหลากหลายทั้งของคาวของหวานและของทานเล่น วิธีสั่งอาหารผ่านแอปของทางร้านก็ง่ายมากสะดวกสบายสามารถสั่งมาเติมได้ตลอดเลยนะคะ แล้วอาหารที่นี่ก็มาเสิร์ฟเร็วมาก เห็นสีเนื้อก็รู้เลยว่าของเขาพรีเมียมจริง ลายเนื้อสวยแผ่นใหญ่น่าทานสุดๆเลยอ่ะ เราเลือกน้ำซุปเป็นน้ำซุปกระดูกหมูกับน้ำซุปชาบู อร่อยทั้งสองแบบเลย เมื่อเอาเนื้อไปจุ่มน้ำชาบูได้รสสัมผัสและความหอมเข้มข้น จุ่มด้วยไข่ดิบที่สดมากทั้งนุ่มทั้งฉ่ำ บอกเลยคำเดียวว่าอร่อยมาก
อร่อย ใส่นี่ให้หมดเลยไหม หรือจะจะจุ้มจะจุ้ม
ปิดท้ายด้วยไอศครีมสามรสชาเขียววานิลาช็อกโกแลตแบบ happy หลังจากรับประทานอาหารเสร็จใช้ DR.J ยาบ้วนปากช่วยให้ปากสะอาดหอมสดชื่น มื้อไหนก็เอาอยู่